คุณคุณนี่ที่ฉันอยู่ที่ไหนน่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่มีใครคุยกับฉันได้สักคนเลยเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ joajie channel วันนี้นะคะ เรามาในโหมดกระซิบ เพราะว่าเรานะคะกำลังจะทำ mission หนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจเลยว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนกำลังเจอกับอะไร แล้วมีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราจะเอาตัวรอดจากภารกิจนี้อย่างไร เอ้ยที่นี่ที่ไหนนะเฮ้เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออเอ๊ะที่นี่คือ ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 คุณ คุณ นี่ ที่ฉันอยู่ที่ไหนน่ะ เอ้ย ฉัน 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 ฉันเพิ่งฆ่าคนเหรอ โอ้ โอ้อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย เออ อย่าบอกนะว่า นี่คือเครื่องบิน แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันก็ เออ โอ้ข้างนอกฝนตกหนัก เอ๊ะ เอ่อ ฮัลโหล ทำไมทุกคนแววตาเป็นสีดำอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่มีใครคุยกับฉันได้สักคนเลยเหรอ ฮัลโหล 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 เฮ้ย ฉันเพิ่งยิงคนด้วยช็อตกันบนเครื่องบิน เอ่อ จะพูดไหม อ้อ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ฉัน เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ ไม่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 ทำไมฉันต้องตายที่นี่ดิ โอ้ ทุกคน ทุกคนคือเอเลี่ยนเหรอทำไมไม่ อุ้ยหน้ากาก หน้ากากตกลงมาเหรอ แล้วฉันใส่ได้ไหมนะฮะฉัน ฉันคือใครนะ เออ ฉันชื่อแมรี่ ฉัน ฉัน โอ๊ย โอ๊ย ฉันทำงานที่ หน่วยวิจัยแห่งหนึ่งนี่นะโอ้เธอวิจัยอะไรนะแมรี่ เธอคิดให้ออกสิแมรี่ เธอเธอเธอวิจัยอะไร เธอถึงมาอยู่ที่นี่ ในเครื่องบินที่ไม่มีใครพูดกับเธอเลยแล้วตอนนี้ เหมือนเธอจะฆ่าคนขับไปแล้วด้วยนะ ฮะ มีผู้ก่อการร้ายที่นี่เหรอ ทำไมของมาหล่นมากองกับพื้นแบบนี้ล่ะ เออ แมรี่ คิดให้ออก แมรี่ โอ๊ย โอ้แมรี่ เธอคือ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับการนำมนุษย์ออกไปที่เกาะลับ เป็นปฏิบัติการลับ ฉันลักพาตัวเขาพวกนี้มาเหรอ โอ๊ยตายแล้ว ข้างบนมันมีอะไรล่ะ โอ้ยพวกเธอตายแล้วเธอเป็นคนไม่มีชีวิตฉันต้องหนีโอ้ยช่วยด้วยเอาล่ะทุกคนฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันต้องออกไปจากเครื่องบินลำนี้ให้ได้ทำไงดีล่ะ ไป เรามาออกจากที่นี่กันเถอะ อุ้ย แล้ว ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย และแมรี่ก็ได้มีชีวิตครั้งที่สองหลังจากตกลงไปตาย โอ้แมรี่มา ฉันยังไม่อยากตาย มา แมรี่เธอไม่ใช่แมวเก้าชีวิตนะเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันยังไม่รู้เลยว่าความลับของการที่ฉันมาอยู่ที่นี่คืออะไร แล้วทำไมมันถึงบินอยู่ใกล้พื้นขนาดนี้ เอาอีกแล้วแมรี่โอ้ คนทำไมไม่มีใครฟื้นตื่นมาช่วยฉันเลยล่ะฉันจะทำลายทุกอย่างให้หมดแล้วไหนๆมันก็ไม่เหลืออะไรให้ฉันที่นี่แล้วอ้า ตื่นสิ ตื่น พวกเธอต้องรอดนะ เธอต้องมีอากาศหายใจ เธอต้องมีอากาศหายใจใส่หน้ากากกันเร็วๆสิเร็ว โอ้ย ฉันทำดีที่สุดให้พวกเธอแล้วนะเราต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วนะ ฉันยิงปืนขนาดนี้แล้วทำไมเครื่องบินมาถึงไม่เป็นอะไรเนี่ยฉันงงมากเลย สัมภาระล่ะข้างหลังมันจะมีอะไรเก็บไว้ไหมฮะ ฮะเดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนน่ะ นี่คือท้ายลำเหรอฉันอยากตื่นจากความฝันนี้ ช่วยปลดปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ทีฉันอยากตื่นฉันอยากกลับไปเป็นแมรี่ แมรี่ที่ไปอยู่บนเครื่องบินลำนี้ โอ้โอ้ตาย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  โอ้โห โอ้โห เอาละผู้โดยสาร ควันมาแล้วผู้โดยฉันอยากจะตื่นพาฉันตื่นทีไม่งั้นฉันจะเผาทุกอย่างให้มันราบคาบไปเลยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยตื่นทุกคนตื่น ฉันอยากมีเพื่อนคุยฉันเหงา ฉันคือแมรี่ทุกคนตื่นสิฉันคือแมรี่เรียกฉันสิ ตายแล้ว โอ้ ห้องโดยสารกำลังไหม้แล้วนะโอ้ยเร็วเร็วเร็วฉันอยากจะตื่นจากฝันร้ายนี้โอ้ ในชีวิตจริงฉันคงไม่กล้าทำอะไรแบบนี้นะ อ๋อคนขับ ห้องนี้ด้วย ไหนๆก็มันจะเครื่องบินมันจะตกแล้วให้มัน จบไปแล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เอ๊ะ เธอเป็นคนเผามันเองนี่แมรี่ฮะฉันเหรอฉันเป็นคนฉันเป็นคนทำเรื่องพวกนี้เหรอไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงเผาที่นี่ล่ะไม่ ฉันไม่มีวันทำแบบนั้นหรอก ไม่ดับดับดับไฟเดี๋ยวนี้ดับ โอ้ดับเดี๋ยวนี้โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โห หนักหน่วงมากโอ้ยเธอเป็นใครน่ะเธอมาอยู่ในหัวฉันทำไม แมรี่ฉันรู้ว่าเธออยากทำแบบนี้เธออยากตื่นจากฝันร้ายนี้ไม่ใช่หรอแมรี่โดยที่เธอไม่รู้ว่าเธอเป็นใครไม่ใช่หรอแมรี่ไม่ นี่ไม่ใช่ภาพที่ฉันอยากเห็นแมรี่ เธอกำลังฆ่าทุกคนในนี้แล้วนะแมรี่เธอเป็นใครฉันจะดับไฟพวกนั้นแมรี่เธอทำใจซะเถอะตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมของเธอแล้วแมรี่ เธอก็แค่เผามันให้จบก็แค่นั้นเองไม่ใช่หรอแมรี่ โอ้โห โอ้โอ้ แมรี่เอาให้มันจบไวๆไปเลยแมรี่ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วชมวิวข้างนอกหน่อยสิแมรี่ เอออย่างนั้นแหละแมรี่ไม่ฉันไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะโอ้แมรี่เธออย่าโกหกตัวเองเลยเดี๋ยวอ๋อร้อนร้อนอ๋ออ๋อตายแล้วคนฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันชื่อแมรี่แมรี่ไม่ได้ตั้งใจทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะแมรี่ไม่รู้ <laughs> แมรี่ไม่รู้จริงๆตื่นเถอะตื่นอุ๊ย อุ๊ย ฉันยิงอะไรไปนะตอนนี้เธอจะทำได้เพียงแค่ดูสิ่งที่ฉันทำนั่นแหละแมรี่เธอไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวตนของเธอต่อไปแล้ว อ้อให้มันจบไปเถอะแมรี่แบบนั้นแหละ ฉันอยากจะตื่นจากฝันร้ายนี้ ฉันไม่อยากเป็นแมรี่เก้าชีวิตเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ <gasps> ทำไมฉันยังไม่ตายอีกเนี่ย ฉันชื่อแมรี่ เสียงในหัวฉันหายไปแล้ว แต่ทำยังไงฉันถึงจะหลุดพ้นออกจากกับดักนี้ล่ะ เฮ้ย เอ้ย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 มันดูขนาดนี้แล้วทำไมฉันถึงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ฉันชื่อแมรี่ อ้อ ฆ่าฉันเถอะฉันเป็นแมรี่นี่ชีวิตที่ห้าของฉันแล้วนะ โอ้ยไงดี โอ้โห ตัวเครื่องไหม้หมดแล้วเออแมรี่อยากตายอ่ะ แมรี่ไม่อยากอยู่แล้ว แมรี่กลัว ฉันชื่อแมรี่เฮ้ย แมรี่ แมรี่จะขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะเมื่อไหร่แมรี่จะตื่นจากฝันร้ายนี้สักที ไม่มีใครเหลือในห้องผู้โดยแล้ว โอ้ โอ้ บาย <laughs> ฉันชื่อแมรี่ ฉัน ฉันชื่อแมรี่ ฉันชื่อแมรี่ ฉัน ชื่อแมรี่ <laughs> ฉันชื่อแมรี่ ฉันคือแมรี่ แมรี่น้อยบนเครื่องบินยิ่งใหญ่ <laughs> ฉันคือแมรี่ เอ๊ะโอ้โอ้แมรี่มองไม่เห็น แมรี่ตาอ๋อ ฉันชื่อแมรี่ ฉันเกิดขึ้นมาครั้งที่แปดได้แล้วนะเนี่ย ตรงนี้ยังปลอดภัยกว่าข้างนอกนะ อ่ะ บ๊ายบาย ฉันชื่อแมรี่ และนั่นก็คือจุดจบของแมรี่เก้าชีวิตนะคะ รู้สึกเหมือนอันนี้มันสามารถจะเอาไปเป็นพล็อตหนังได้ไหม เป็นพล็อตหนังแนวเหมือนเหมือนการวนลูปไม่สิ้นสุดไม่ยอมตายเหมือนไม่ตื่นจากฝันร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนเราโดนยึดเครื่องบินแล้วเราต้องแย่งเครื่องบินกลับมาแต่จริงๆตัวเราเองเนี่ยคือคนที่เป็นคนขโมยเครื่องบินนั้นมานะคะ แต่เรานะคะเป็นไบโพล่ามีสองคนอยู่ในหัวแมรี่คนแรกก็คือแมรี่ที่กลัว ส่วนแมรี่คนที่สองก็คือเป็นเป็นแมรี่เวอร์ชันที่อยากจะฆ่าคนตลอดเวลา สุดท้ายแล้วแมรี่เวอร์ชันที่ดุก็ครอบงำจิตใจของแมรี่ทำให้สุดท้ายแล้ว เธอตกอยู่ในวนลูปของเครื่องบินที่ไหม้และการที่เธอไม่สามารถหลุดออกจากลูปนี้ได้ค่ะ จริงๆด่านเมื่อกี้ไม่มีจุดจบนะคะทุกคนเล่นวนไปเรื่อยๆไม่มีวันตาย ขอบคุณแมรี่นะคะเข้ามาเป็นเหยื่อเหยื่ออารมณ์ของดิฉันในรอบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ ที่เข้ามารับชมความ สาระนี้นะคะ <laughs> สำหรับคนที่ติดตามช่องนี้แล้วขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะคะแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามฝากช่องนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ฝากบอกไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อแมรี่ ถ้าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิด notification สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆค่ะ